สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูแก้วนะคะ ก็จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันนะคะ ในใบงานของสมุดในแฟ้มนะคะ โดยกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์วันนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมต่อเติม ลูกเป็ดน้อยนะคะ โดยมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือใบงานนะคะ ใบงานเราก็จะอยู่ในเล่มนะคะ ที่คุณครูแจกไว้ให้นะคะ เป็นกิจกรรมของวันที่ สิบแปด นะคะ พฤษภาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แล้วก็จะมีกาวนะคะ กรรไกร ดินสอค่ะ หรือสีดำนะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ ส่วนตัวเป็ดน้อยนะคะ เราก็จะมี กระดาษค่ะ ที่เราตัดให้แล้วนะคะ ก็จะมีกระดาษไว้สำหรับทำหัวและทำตัวค่ะ สีเหลือง อันเล็กและอันใหญ่นะคะ แล้วก็ กระดาษสีส้มนะคะ ไว้สำหรับ ทำปากแล้วก็แขนกับขาของเป็ดนะคะค่ะ ลำดับแรกนะคะ เราก็จะนำกาวนะคะ มาติดเป็นรูปตัวเป็ดนะคะ โดยเราจะเริ่มติดตั้งแต่ตัวก่อนนะคะ เราจะใช้วงกลมสีเหลืองอันใหญ่นะคะ ทากาวให้ทั่วค่ะ เด็กๆสามารถใช้กาวลาเท็กซ์หรือว่ากาวแท่งก็ได้นะคะ ตามความสะดวกของเด็กๆค่ะ เราจะทาให้ทั่วนะคะ แล้วก็ติด โดยวิธีการติดเด็กๆต้องกะขนาดนะคะ ที่ เป็ดของเรานะคะ ต้องอยู่ใน กรอบสี่เหลี่ยมค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะมาติดส่วนหัวของลูกเป็ดกันค่ะ โดยใช้กระดาษสีเหลือง วงเล็กนะคะ ค่ะ ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะมาติดปากของลูกเป็ดกันโดยวิธีการนะคะ ก็คือการพับวงกลมนะคะ ให้ได้ครึ่งอย่างนี้ค่ะ เด็กๆก็ใช้มือกรีดนะคะ เพื่อที่ปากเป็ดจะสามารถเปิดได้ค่ะ แล้วนำกาวนะคะ ติดครึ่งหนึ่งของวงกลมค่ะ ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เมื่อเราติดแล้วนะคะ เราก็จะนำกาวไปติดที่ปากของลูกเป็ดค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำปีกของเป็ดนะคะ แล้วก็ขาของเป็ดค่ะ โดยวิธีการทำนะคะ เราก็จะพับครึ่งค่ะ เหมือนทำปากของเป็ดนะคะ ทั้งสอง วงกลมเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะใช้ ไม้บรรทัดนะคะ กรีดเพื่อที่เด็กๆจะสามารถเห็นรอยในการตัดได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราได้ ปีกและขาทั้งสองข้างนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรค่ะ นะคะ มาตัดนะคะ โดยการนำนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ สอดเข้าไป ในรูวงกลมของกรรไกรนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มตัดเลยค่ะ เราจะเริ่มตัด ทั้งสองอัน ค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ชิ้นส่วนทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ เราก็จะมาติดกาวในการทำปีกของเป็ดน้อยกันค่ะ ค่ะ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นขาของลูกเป็ดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเราติดเสร็จแล้วนะคะ ลำดับสุดท้ายเราก็จะมาวาดลูกตาเป็ดกันนะคะ โดยเด็กๆสามารถใช้ดินสอหรือสีดำนะคะ วาดลูกตาของเป็ดน้อยของเราค่ะ เป็ดของคุณครูแก้มก็จะมี ขนตาด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ เด็กๆเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ลูกเป็ดน้อยของเรานะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เด็กๆสามารถนำสีนะคะ มาตกแต่งเป็นทุ่งหญ้าหรือก้อนเมฆนะคะสำหรับลูกเป็ดน้อยของเราค่ะ ค่ะ สำหรับกิจกรรมของครูแก้มก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณเด็กๆทุกคนที่อยู่ร่วมกันทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ